ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคต ไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการเสด็จออกมหาสมาคม พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการรักวารี โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี
สวัสดีค่ะ คุณครูสุวารีจำนงศาสตร์ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลค่ะ แรงบันดาลใจในการมาทำงานสิ่งแวดล้อมนี้ เริ่มต้นจากโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลเนี่ย เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำป่าสักนะคะ บริเวณหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีคลองชลประทานนะคะ ทีนี้บริเวณคลองชลประทานนี้จะไหลผ่านหน้าโรงเรียน แล้วก็ไหลลอดกำแพงเข้าสู่กลางโรงเรียน ดังนั้นพอมาอยู่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลแห่งนี้มองเห็นว่าน้ำที่ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงในโรงเรียนเนี่ยซึ่งผ่ากลางโรงอาหารเนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี เพราะถ้าเกิดน้ำเกิดการเน่าเสีย หรือ เกิดภาวะวิกฤตขึ้น ส่งผลกระทบต่อนักเรียน
ปัญหานะคะแบ่งออกเป็น สาม จุดค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะก็คือน้ำกรดจากการทำความสะอาดห้องน้ำทุกวันค่ะ จุดที่สองนะคะก็คือเศษอาหารและคราบไขมันค่ะ จุดที่สามนะคะก็คือน้ำขังนะคะ ที่เกิดจากการลอกคลองบ่อยครั้งค่ะ หากพวกเรานะคะไม่แก้ไขปัญหา น้ำเสียนะคะ จะทำให้เกิดผลกระทบต่อนาข้าวหลังโรงเรียนนะคะ แล้วก็ชุมชนโดยรอบค่ะ
พวกเราจึงสำรวจและประชุมวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสียค่ะ
โดยเราได้ทำการตรวจวัดคุณภาพน้ำทั้งก่อนและหลัง เพื่อเปรียบเทียบผลการดำเนินงาน
โดยตรวจหาค่า พี เอช และค่า ดี โอ เพื่อหาปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำค่ะ
โดยนอกจากนี้เรายังจะมีการประเมินความพึงพอใจในเรื่องการบำบัดน้ำเสียภายในโรงเรียนด้วยค่ะ
จุดที่หนึ่งนะคะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำกรดและสารเคมีมาล้างห้องน้ำค่ะ ด้วยการทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ สูตรกลิ่นมะกรูดหมักและเปลือกมะนาวค่ะ จะใช้ด้วยการดับกลิ่นนะคะ และช่วยในการย่อยจุลินทรีย์ในน้ำค่ะ
นอกจากนั้นเราได้นำวัสดุจากธรรมชาติถ่านกากมะพร้าวใส่กับถุงกรองน้ำที่เพื่อที่จะลวกน้ำบะหมี่ค่ะเพื่อที่จะลดการเน่าเสียในคลอง เศษอาหารและคราบไขมันรั่วนะคะเราเลยได้มีการสร้างบ่อดักไขมันโดยจัดเวรสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่จะไปลอกคราบไขมันและเศษอาหารออกจากท่อ รวมถึงมีการใช้วัสดุจากธรรมชาติ กากมะพร้าวใส่ถุงน้ำลวกเส้นบะหมี่ที่เป็นแป้งเพื่อที่จะลดการเน่าเสียในคลองค่ะ
เราได้ใช้หลักการการพึ่งพาตนเอง และนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาน้ำขังค่ะ นั่นก็คือการทำ อี เอ็ม บอลหรือว่าจุลินทรีย์ก้อนค่ะ เราได้นำ อี เอ็ม บอลหรือจุลินทรีย์ก้อนมาโยนลงในน้ำค่ะ เพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำและเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับน้ำค่ะ และเราก็ได้นำหลักน้ำดีไล่น้ำเสียมาใช้ค่ะ แต่เราจะทำช่วงหน้าหนาวค่ะ เป็นช่วงที่คลองชลประทานไม่ได้ปล่อยน้ำออกมาให้ชาวนาค่ะ
ได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ได้การทำงานที่เป็นขั้นตอนแบบแผนค่ะ
ได้การทำงานเป็นทีมค่ะ
ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ได้การใช้วัสดุจากธรรมชาตินำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาและนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ได้มีส่วนร่วมในการทำงาน
การทำงานใดๆ ไม่ว่าจะเล็ก ใหญ่ ยาก ง่าย ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้ว ยากที่จะสำเร็จเรียบร้อยทันเวลาได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร